ตั้งแต่เช้านะคะ วันนี้ก็เรียนรู้ในเรื่องของ Facebook เป็นหลักนะคะ ก็เรื่องตั้งแต่คอนเทนต์อาจจะไม่ได้ลงลึกมาก แต่ก็รู้คร่าวๆว่าควรจะมีความคิดสร้างสรรค์ ต้นกลางจบดึงดูดลูกค้าให้มากที่สุด เพื่อจะได้ออร์แกนิกเยอะที่สุด แล้วก็เอ่อเรียนรู้เรื่องของออร์แกนิก แล้วก็การสร้างโพสต์ดันโพสต์ยังไงให้มันติดไวขึ้น
ครับ
อ่ะ แล้วก็เรื่องยิง ad และ
จ้ะ
เรื่องยิง ad ก็เริ่มตั้งแต่การสร้างกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งการสร้างกลุ่มเป้าหมายวันนี้อาจารย์สอนสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบที่บันทึกไว้ โดยการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบสามแบบสี่แบบ เราสร้างกลุ่มเป้าหมายแล้วเอามา test อ่ะ
เทสทำไมคะพี่แอล
test เพื่อปิดแล้ว
ได้
<laughs> test เพื่อให้เรารู้ว่า ad ตัวเนี้ยเหมาะกับเอ่อเพจเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มเป้าไหนกลุ่มเป้าหมายไหน work ที่สุด
อ่าฮะ
อ่าพอได้กลุ่มเป้าหมายที่ work ที่สุด ก็จะไปทดสอบกับตัวโฆษณาอีก สามถึงสี่ ตัว
ครับ
ว่าเหมาะกับโฆษณาตัวไหนอ่ะแล้วก็สอนในเรื่องของ lookalike ก็คือการตามหาลูกค้าที่คล้ายคลึงกันจากลูกค้าที่เรามีฐานอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
อย่างเช่นเพจ Facebook หรือว่า Inbox หรือว่าอะไรต่างๆ แล้วก็ไปตามหาแต่ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับเพจที่มีคนติดตามอยู่แล้ว ห้าพัน ขึ้นไป
ครับ
จ้ะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการยิง ad แบบเอ่อกรอกแบบฟอร์ม
ครับ
อันนี้จะเป็นแบบ hardcore นิดนึง แต่ว่าเจาะจงก็คือเราต้องมีโปรโมชั่นที่ดึงดูดใจลูกค้าเยอะ
อืม ครับ
แต่ว่าเราจะได้ contact ลูกค้าที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สนใจเราจริงๆ
ครับ
ซึ่งอาจจะถูกกว่าข้อความ inbox ด้วยซ้ำไป
โอเคขอบคุณมากเยี่ยมมาก